สวัสดีค่ะ พบกับสุพัฒน์มอเตอร์ของเรากันอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานเลยนะคะสำหรับคลิปรีวิวแบบนี้นะคะเรียกได้ว่ามารอบนี้เนี่ยก็พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนมาชมรถรุ่นใหม่จากทางค่าย Honda นะคะ กับ Honda Giorno+ Plus นี่เลยค่ะ ก็หลายๆคนนะคะก็อาจจะเห็นแวบไปแวบมาผ่านไปผ่านมาผ่านทาง channel ของสุพัฒน์มอเตอร์เราแล้วนะคะสำหรับ Giorno+ Plus แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเจาะมาดูฟังก์ชัน detail อย่างละเอียดเลยนะคะสำหรับเจ้า Giorno+ Plus นะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สุพัฒน์มอเตอร์ของเราด้วยนะคะ สำหรับ New Honda Giorno+ Plus นะคะเขาก็มาด้วยกันอยู่ 2 type เลยนะคะ กับ type ABS ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นอีก type หนึ่งคือ CBS นั่นเองค่ะ ในส่วนของข้อแตกต่างที่มองมาแล้วเห็นได้ชัดเจนของทั้ง 2 type เลยนะคะ ก็คือในส่วนของเบาะแล้วก็ปลอกแฮนด์นะคะ รุ่น ABS เนี่ยที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขามาพร้อมกับเบาะสีน้ำตาลนะคะ ปลอกแฮนด์ก็จะเป็นสีน้ำตาล ในส่วนของรุ่น CBS นะคะ มองมาเนี่ยของเขาจะเป็นเบาะสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนปลอกแฮนด์ก็จะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของ detail ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ กับนี่เลยนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับไฟ LED เลยนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นความ modern ทันสมัยเลยนะคะ สวยมากๆถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะเขามาพร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์แบบ multifunction meter นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าแสดงผลครบครันเลยนะคะ มีบอกอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะคะ แล้วก็มีแจ้งเตือนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของ USB socket นะคะ หรือว่า console box ตรงนี้นั่นเอง ก็จะสามารถชาร์จไฟสำรองได้เลย และพิเศษมากๆเลยนะคะเขาจะมีช่องสำหรับเก็บโทรศัพท์เวลาชาร์จแบตด้วยนั่นเองนะคะ สะดวกมากๆ และที่พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับ Giorno+ Plus ก็คือเขามาพร้อมกับ Smart Key นะคะ ก็ครบครันเลยนะคะ สามารถใช้งานได้ 3 ฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันระบุตำแหน่งรถ ฟังก์ชันสัญญาณกันขโมยนะคะ แล้วก็จะมีเปิดปิดกุญแจได้นั่นเองนะคะ ในส่วนของปุ่มข้างๆสวิตช์ควบคุมนะคะ ก็จะมีทั้งปุ่ม seat แล้วก็ปุ่ม fill ปุ่ม seat เนี่ยก็จะเอาไว้เปิดเบาะนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม fill เนี่ยก็จะใช้เปิดถังน้ำมันด้านหน้านะคะ ในส่วนของถังน้ำมันเนี่ยก็จะสามารถจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ 5.4 ลิตรนั่นเองค่ะในส่วนของระบบเบรกของ Giorno+ Plus นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้านะคะ ในส่วนของรุ่น ABS เนี่ยก็จะเป็นระบบเบรก ABS ส่วนรุ่น CBS เนี่ยก็จะมาพร้อมระบบเบรกแบบ Combine Brake นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับดรัมเบรกด้านหลังทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของ U-Box เก็บของของเจ้า Giorno+ Plus นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับ U-Box ขนาด 30 ลิตรนะคะ เรียกได้ว่าท่านใดนะคะที่มีสัมภาระเยอะๆนี่เหมาะเลยนะคะกับ Giorno+ Plus และที่พิเศษมากๆไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ นี่นะคะ Giorno+ Plus นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ ESP Plus 4 วาล์วนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าขับขี่ได้แรงและที่สำคัญคือ smooth ลื่นไหลมากๆนั่นเองค่ะ ส่วนของสีของ Giorno ทั้ง 2 รุ่นนะคะ รุ่น ABS ที่จอดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ กับสีขาว สีแดง และอีกสีหนึ่งคือสีเทาดำนะคะ ในส่วนของรุ่น CBS นะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เห็นฟังก์ชันแบบจัดเต็มของเจ้า Giorno+ Plus นี่อยากเป็นเจ้าของกันหรือยังล่ะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถจับจอง หรือทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่านทางเพจ Facebook สุพัฒน์มอเตอร์ หรือจะเป็นทาง LINE @สุพัฒน์มอเตอร์ หรือจะโทร 0611308484 ก็ได้เช่นกันเลยนะคะสำหรับวันนี้สุพัฒน์มอเตอร์ของเราก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย